3เรื่องที่คุณต้องรู้ถ้า
ถ้าคุณอยากขี่ Ford Ranger Raptor รถคันนี้เนี่ยความกว้างตัวรถ 2 เมตรกว่านะความยาวตัวรถเกือบ
ค่ะ
5 เมตรกลางๆนะ สไตล์ Raptor เนี่ยฮะให้แม็กขอบ 17 มาแล้วนะ วิ่งทั้งถนนเรียบถนนขรุขระ
อ่า
อะไรได้หมดตัวเนี้ยดีไซน์ออกมาเป็น bi-turbo หรือเขาเรียกว่าเทอร์โบคู่
อ่า
เครื่องยนต์แค่ 2,000 ซีซีนะ
จ้ะ
แต่เทอร์โบมีทั้ง High Pressure Turbo แล้วก็ Low Pressure Turbo
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พบกับคุณสา
มีรีวิวเป็นยังไงมั่งพี่นิว
วันนี้คือเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า
คือยังไง
รถคันนี้นางใฝ่ฝันมากนางขอมานานมากว่าอยากซื้อมาขับ
อยากขับมากๆแต่เห็นราคาแล้วก็เลยต้องถามคุณภรรยา
ใช
ว่าอ่นุมัติไหมเป็นรุ่นแรกที่เปิดตัวในไทยนะกระบะป้ายแดงราคา
ค่ะ
1,700,000 บาทตอนเปิดตัว
1,700,000 บาท
รอบที่2เนี่ยเปิดตัวใหม่มาอีกรอบนึงกับเครื่อง 3,000 V6 ประมาณ 1.9 ล้านก็ไม่กล้าขอ
ค่ะ บ่งบอกเลยนะว่ากลัวเมียเนี่ย
มาเดี๋ยวเราพาไปดูเรื่องแรกกันเลยบอดี้ภายนอกทั้งหมด
จ้าไปดูกันเลยว่าว้าวแค่ไหน
พี่นิวว่ามันใหญ่ไหมคันนี้
บิ๊กบึ้มสิคะไม่ใหญ่ธรรมดา
ผมบอกได้เลยนะรถคันนี้เนี่ยความกว้างตัวรถ 2 เมตรกว่านะความยาวตัวรถเกือบ
ค่ะ
5 เมตรกลางๆนะ
จ้ะ
ถ้าจอดในห้างเข็นนะเลิกเข็น
ใช่หนักมาก
พี่นิวด่าตายเข็นไม่ไหว
เห็นไม่ไหว
เพราะรถมันใหญ่มากกระจังหน้าเป็นไงพี่นิว
ดุดันไม่เกรงใจใคร
ดีไซน์สไตล์แบบอเมริกันเลยอะ
ใช
ไฟ่ตาก็เป็นโปรเจคเตอร์ LED เต็มๆมาให้อยู่แล้วนะ
เออ
แล้วก็กันชนหน้าทัฟกันชนหน้าใหญ่ๆพร้อมอะไรพี่นิวเคยเห็นไหม
จะก้มขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณ
มีหูลากให้ด้วยสไตล์รถอเมริกันเขาต้องมีหูลากให้อยู่แล้วนะ
จ้า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ตัวรถเนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก
อ่า
ใครหานะฐานล้อกว้างแชสซีใหญ่ รองรับน้ำหนักได้ดีนะ
กว้างยาวนี้บึกบึนมาก
กว้างยาวสูง
ถ้าเป็นหนุ่มไทยนี่ก็แบบสเปคเลยนะจ๊ะ
ย้ำนะครับเฮียบอกเลยนะเป็นรถเข้าใหม่นะรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็นรีวิววันนี้เลยนะอยากให้ดูสด
อาจจะมีริ้วรอยนิดๆหน่อยๆ
ๆมีนะมีแต่เราเก็บให้นะเฮียย้ำเลยนะรถเจ้าของป้ายแดงมือเดียว
มือเดียว
รถเข้าศูนย์ทุกระยะ
ไม่มีอุบัติเหตุหนักๆพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมไม่มีแน่นอนค่ะ
ไม่มีแน่นอน รถเข้ามายังไม่ได้เคลียร์สีเลยถามว่าถ้ามีริ้วรอยเนี่ยจะเคลียร์จากเราเนี่ยแหละเราจะเก็บให้เนาะ
ใช่
สไตล์ Raptor เนี่ยฮะให้แม็กขอบ 17 มาแล้วนะแต่ไม่พอนะให้ยางที่แพงที่สุดของยาง All Terrain หรือยางแบบออฟโรดอ่ะก็คือเป็น BF Goodrich All Terrain
คำว่า all terrain ที่พี่เคยพูดแล้วมันแปลว่าวิ่ง
วิ่งทั้งถนนเรียบถนนขรุขระ
อ่า
อะไรได้หมดลุยทรายลุยหิมะลุยน้ำแข็งลุยโคลนตม
อ๋อ อ่า อ่า
คือยางตัวนี้แม่งวิ่งได้ทุกอย่าง
จะมาย้ำคนตรงใส่หน้าฉันทำไมเนี่ย
แต่โคตรแพงเลยนะพี่นิวยางเส้นหนึ่งเนี่ยเกือบหมื่นนะรถคันนี้ปี
เออ
2021 นะแต่ยางเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะเป็นปลายสัปดาห์นะปี
ค่ะ
23 นะก็คือ ผมว่ามั่นใจว่ายางต้องเปลี่ยนประมาณต้นปี 24 แน่นอน เพราะยางผลิตเกือบธันวาปี
จ้ะ
23 แล้ว ระบบโช้คเนี่ยเขาใช้ของ Fox Racing บริษัทที่ผลิตโช้คแต่งสำหรับรถ High Performance เท่านั้น
อ่า
เขาจะเซตเรื่องน้ำหนักเรื่องไฮดรอลิกเรื่องอะไรรับพวกวาล์วเปิดปิดอะรองรับรถสำหรับ Performance สูงเท่านั้น
อ๋อ
อันนี้ศึกษามาดีเลยนะ
ค่ะ
เพราะอยากซื้อตั้งแต่ปี 2018 แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยกูได้แต่ศึกษา
<laughs> น่าสงสาร
ก็เลยวันนี้มาให้ความรู้ศึกษาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้วนะ
เชื่อเมียดีแล้วไป
อ่ะมาต่อ แล้วก็บันไดข้างมาเป็นไงพี่นิว
โอ้โหขึ้นลงสะดวกมาก
ใหญ่แข็งแรงมาก แล้วก็ข้างหลังเป็นไงครับพี่นิว
ก็คือมีที่ลากแล้วก็ชอบตรงเนี้ยโลโก้มันเท่ดี
สีดำมันดุนะ
ใช
มัน่ก็ดูเท่ แล้วก็ที่เขามีดีไซน์ครับ ก็คือมีกล้องแอบอยู่ข้างในเลย
อ่า
เห็นไหมมีกล้องอยู่ตรงนี้นะ
มาดูเรื่องที่สองนะคะส่วนของภายในกันนะคะคันนี้นะคะก็มากับเว้าๆนะคะพวงมาลัย multifunction
พี่นิวนั่งเนี่ยนะ ถ้าตอนนั้นป้ายแดงเปิดตัวพาพี่นิวไปนั่งอาจจะจองนะ
ค่ะ
อาจจะยอมให้ผมซื้อป้ายแดงนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งแล้วดูเบาะเป็นไงพี่นิว
เบาะรู้สึกว่า support ดีมาก
ผมบอกได้เลยมันเป็นเบาะ
คือ
High Performance เนี่ยมันเป็นเบาะแบบรถ่แข่งเลยอะ
ใช ใช่ support ดีมากเลยนะเวลา
แล้วดูดีไซน์ปีกดีไซน์อะไรรับตัวใช
ออฟโรดเนี่ยแบบ ค่อนข้างที่จะ support แล้วก็
่ แล้วเบาะไฟฟ้านะครับ ฝั่งขวาคุณผู้หญิงไม่ใช่ไฟฟ้า2ทิศทางนะ ดูดิกี่ทิศทางถึง8ทิศทางอะเยอะมาก
ค่ะ อันนี้คืออะไร
ถ้าใคร เป็นสาวก Raptor นะ
อันนี้อะไรเหรอเนี่ย
ถ้าใครเป็นสาวก Raptor นะเฮียบอกได้เลยนะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นโฉม2 โฉม2คือสมัยก่อน
จ้ะ
Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่ตรงหัวเกียร์นะ
ค่ะ
แต่คันนี้เป็นโฉมปี 20 21 เนี่ยเปลี่ยนที่หลังเกียร์จ้า
ทำในอ๋ออ๋อ
ก็เหมือนแบบนิวต้องการเร่งแซง Paddle Shift อะ
เหมือนเล่นเกมเลยอ่ะ
เท่ๆอะ ใช่ก็ถือว่าเปลี่ยนดีไซน์มาใหม่นะ
อ่า
ให้ความรู้เลยนะ Ford Raptor เป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะ ก็คืออัตราเร่งดีประหยัดน้ำมันโคตรๆ smooth มากๆ เปลี่ยนเกียร์ ลากรอบกันมันมาก
อืม นี่เธอขนาดคันนี้เพิ่งเข้ามานะ
ยังไม่ได้ล้างนะ
ยังไม่ได้ล้างนะแต่สภาพภายในนี้แบบว่า
มาแบบนี้เลยนะ กิฟจริง
กิฟมากนะคะเพแบบหลังคานะคะแต่เลขไมล์เนี่ยก็ตามอายุการใช้งานนะคะคุณ
ใช่ คันนี้เฮียบอกเลยนะ รถคันนี้ไมล์ 120,000 กิโล แต่สิ่งหนึ่งเลยนะเฮียให้ความรู้เลยก็ได้ ไหนๆเข้าอยู่ข้างในแล้วนะ รถคันนี้
123,000
เข้าศูนย์ทุกระยะ
อ่า
ก็คือรถอะประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเข้าล่าสุดที่ต้องเข้าเนี่ย 132,000 ที่เราจะต้องเข้าก็ครบพอดี 132,000
ใช่ ครบพอดีเดี๋ยวคันนี้เราก็ต้องเอารถเข้าศูนย์ฟอร์ด
ให้ทายว่ารถ High Performance แบบนี้ Ford เขารับประกันกี่ปี
5 ปี
ผิด Ford รับประกัน Raptor 10 ปีครับ
โอ้พระเจ้า
10 ปีระบบเครื่องและระบบส่งกำลังทั้งหมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ปี
อ่ะค่ะ
21 รถคันนี้ 3 ปี เพราะฉะนั้นเหลือประกันเนี่ย 7 ปี
จ้ะ 7 ปีหรืออีกกี่แสนโลเธอจ้ะ
ก็คือเหลืออีกประมาณ
27,000
27,000 กิโลเพราะฉะนั้นคุณขี่คันนี้คุณมีประกันศูนย์เหลืออีกประมาณเกือบ30,000
ใช่นะคะ
โล และคุณมีประกันระยะเวลาปีถ้าคุณขี่ไม่ถึง
จ้ะ
150,000นะอีก 7 ปี
ใช่
เพราะฉะนั้นรับประกันโดย Ford นะไม่ได้รับประกันโดยผมโหมดการขับขี่เนี่ยพี่นิวดูดีๆนะโหมดปกติโหมด
ปกติ
2 ครับ
ปวด
โหมด 3 ครับ
หญ้าลุงลังหิมะ
ลูกลังไม่ใช่ลุงลังหญ้าลูกลังหิมะ
อันนี้โคลนทรายจ้ะ
อันนี้คุยลุยโคลนลุยทราย
อันนี้บาร์ห้าคืออะไร
บาจ้าคือแบบลุยจ๋าๆหนักๆเลยแบบพวกสไตล์แบบทะเลทรายดูไบอ่ะถูกต้องโอ้ยเก่งไม่รู้ได้ไงวะนี่จะมาเซอร์ไพรส์แล้วสุดท้ายครับ
ทะเลทรายเหรอ เออ หินแกเราวิ่งบนหิน
คืออย่างนี้รถกระบะ High Performance พวกนี้รู้ไหมว่าคนประเทศอะไรชอบซื้อที่สุด
เออดูไบอะ
อาหรับ
อาหรับ
คนที่มีตังเศรษฐีน้ำมันเนี่ยมันโคตรชอบซื้อรถแบบนี้เลยเพราะเขาไม่ได้ขี่แบบพวกเราหรอกมัน
อ่า จ้ะสายลุย
ไม่ขี่ทางปูนหรอก
อ่า
มันไปทะเลทรายมันไปลงหลุมลงบ่อไปลูดโคลน
อ่า แกถ้าเกิดมันจะลุยหินลุยทรายเนี่ยมันก็เหมาะกับถนนบ้านเราอยู่นะ ต่อส่วนที่3กันเลยนะคะที่เราควรจะรู้ก็คือเครื่องยนต์นั่นเอง
สุดยอด High Performance อยู่ในนี้ครับเป็นกระบะรุ่นแรกนะที่ใส่เทอร์โบ2ลูก
โอ้โห
พี่นิวเข้าใจคำว่าเทอร์โบ2ลูกนะ
ไม่รู้รู้แต่ว่ามันต้องแรงแหละแกสองลูก
คือรถกระบะส่วนใหญ่ในเมืองไทยรุ่นแรกๆครับจะกระบะเทอร์โบลูกเดียวปล่อยได้ครับเป็นคันส่งอัตโนมัติอยู่แล้ว
ปล่อยได้ไหม เอาไปได้ <laughs> จ้ะ
ตัวนี้ดีไซน์ออกมาเป็น bi-turbo หรือเขาเรียกว่าเทอร์โบคู่
อ่า
เครื่องยนต์แค่ 2,000 ซีซีนะ
จ้ะ
แต่เทอร์โบมีทั้ง High Pressure Turbo แล้วก็ Low Pressure Turbo อันนี้ลึกๆเลยนะ
ไฮเพื่อโลเพื่อ
ก็คือเป็นตัวอัดอากาศในทิศทางที่ตัวเล็กรีดมาก่อนแล้วตัวใหญ่ก็อัดเข้าไปอีกทีหนึ่งเขาเรียกปริมาณมวลอากาศให้มันละเอียดมากๆเลย
จ้ะ อ๋อ สมกับคำว่า high performance จริงๆ อันนี้รถเพิ่งเข้านะคะอาจจะขอโทษด้วยมีฝุ่นมีอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ
นี่นะ น็อตยังไม่เคยแกะสักตัวเดียวเลยน็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยแกะสักตัวเดียวเลยยังมีคราบฝุ่นอยู่เลยตะเข็บฝาโปรงเดิมปิ้งมาหมดเลยนะ
อ่า สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดนะคะ
มอก ก็อยู่ครบเลยนะ
รู้ครบ3เรื่องแล้วนะคะกับเจ้า Ford Ranger Raptor ตัวนี้นะคะ
ครับ
ราคาน่าเข้ามากเลยนะคะเพียง 898,000 บาทสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะผ่อนเพียง 14,000 บาทตลอดสัญญาเอาไปเลยจ้า
วันนี้ก็ครบทั้ง3เรื่องเป็นรถใฝ่ฝันที่สุดของเฮียตอนนั้นเข้าไม่ได้เพราะราคามันสูงแล้วมันคิดว่ามันแพงเกิน
จ้ะ ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้เป็นโอกาสสำหรับคนที่อยากขี่รถกระบะ High Performance แล้วกันนะฝากด้วยครับทิ้งท้ายครับพี่นิว
ค่ะถ้าเกิดใครนะคะสนใจรถสีสวยนะคะราคาโดนๆสาระดีๆนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะในช่องคุณสา
มีรีวิวขอบคุณนะครับ